สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันพามาเยี่ยมชมนะคะ เป็นทาวน์โฮมหลังริม ไซส์ขนาด สามสิบ ตารางวาค่ะ ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง จอดรถค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นทาวน์โฮมหลังนี้เลยนะคะ วันนี้วันพามาเยี่ยมชมนะคะสำหรับทาวน์โฮมหลังนี้ค่ะก็อาศัยในเรื่องของพลังการรีโนเวทค่ะ ใช้พลังในการรีโนเวทในการเก็บสีภายนอกภายใน แล้วก็มีการซ่อมแซมในจุดที่ชำรุดทรุดโทรมนะคะ เดี๋ยววันนี้วันพาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้ด้วยกันค่ะ ตามมันเข้ามาเลยค่ะ ไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันพามาเยี่ยมชมนะคะ เป็นทาวน์โฮมหลังริม ไซส์ขนาด สามสิบ ตารางวาค่ะ เป็นทาวน์โฮมหลังนี้เลยนะคะ ที่ได้มีการรีโนเวทปรับปรุงบ้านแล้วค่ะ ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง จอดรถค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นบ้านทาวน์โฮมหลังริมนะคะ หลังนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โรงจอดรถนะคะของบ้านหลังนี้ เป็นบรรยากาศด้านหน้านะคะของบ้านหลังนี้ ก็จะมีมุมนะคะสวนเล็กๆตรงบริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ มุมนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของบริเวณด้านหน้าของบ้านหลังนี้นะคะสำหรับทาวน์โฮมหลังนี้เนี่ยเป็นทาวน์โฮมที่หันออกทางทิศใต้ค่ะ ก็จะได้ในเรื่องของกระแสลมนะคะ มีมุมสวนเล็กๆตรงบริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ โรงจอดรถของบ้านนะคะจอดได้หนึ่งคันค่ะ แล้วเราเข้าไปเยี่ยมชมบริเวณด้านในบ้านกันบ้างดีกว่านะคะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าประตูทางเข้าของบ้านเนี่ยเป็นประตูสไลด์บานใหญ่ค่ะ นี่นะคะทำให้เป็นช่องแสงขนาดใหญ่ของบ้านหลังนี้ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ตรงบริเวณประตูด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระจกประตูสไลด์บานใหญ่นะคะ อ่านี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมโถงกลางของบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นโซน living room ค่ะ มีการเก็บสีภายนอกภายในแล้วนะคะ สำหรับตรงบริเวณด้านข้างของบ้านนะคะ ก็เป็นกระจกประตูบานใหญ่นะคะ ที่ดูโฟลว์มาก มีช่องแสงขนาดใหญ่นะคะทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นความรู้สึกที่โปร่งโฟลว์มาก เนื่องจากว่าเป็นบ้านหลังริมค่ะ ตรงบริเวณด้านขวามือของเรานะคะ ก็จะเป็นกระจกประตูสไลด์บานใหญ่นะคะ ที่เปิดเชื่อมออกไปยังตรงบริเวณด้านข้างบ้าน และตรงบริเวณด้านท้ายนะคะ ก็มีเป็นกระจกประตูสไลด์บานใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับครัวฝรั่งนะคะ เป็นครัวเล็กๆภายในบ้าน และมีพื้นที่นะคะที่สามารถต่อเติม เป็นครัวไทยนะคะสำหรับทำอาหารหนักๆ แล้วก็เป็นพื้นที่ลานซักล้างตรงบริเวณด้านหลังค่ะนะคะ ก็เป็นบรรยากาศของโถงกลางของบ้านหลังนี้ค่ะ ภายในนี้ดูโปร่งมากๆเลยนะคะ ด้วยโทนสีที่เขาใช้นะคะ เป็นโทนสีขาวค่ะ อ่าทำให้บ้านดูโฟดูโปร่งนะคะ แล้วจะสังเกตเห็นนะคะว่ามีช่องแสงตลอดเลยนะคะ ทางด้านข้างอ่าแล้วก็ด้านหลังนะคะ และนี่นะคะเป็นบรรยากาศภายในของโถงกลางของบ้านหลังนี้นะคะ กระจกรอบด้านเลยนะคะ ด้วยความที่ทาวน์โฮมหลังนี้เนี่ยเป็นทาวน์โฮมหลังริมค่ะ มีกระจกบานใหญ่นะคะ อ่าทางด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มช่องแสงนะคะทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยดูโฟลว์แล้วก็ ดูสว่างนะคะ นี่นะคะเป็นกระจก สไลด์บานใหญ่ตรงบริเวณด้านหลัง และตรงบริเวณด้านข้างนะคะ ก็มีกระจกประตูสไลด์บานใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ ที่สามารถเปิดออกไปนะคะ เพื่อ รับลมนะคะ แล้วก็เดินชมสวนชิคๆได้นะคะ ก็จะเป็นโซน living room ของบ้านหลังนี้นะคะ อ่าเป็นพื้นที่ที่เป็น open space นะคะ เชื่อมพื้นที่มายังตรงบริเวณด้านหลัง มุมนี้ก็อาจจะเป็นโซนตั้งโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงบริเวณโซนด้านหลังบ้านนะคะ ที่ได้มีการต่อเติมออกมานะคะทำเป็นพื้นที่ลานซักล้าง แล้วก็เป็นครัวไทยทำอาหารหนักๆค่ะ และสำหรับพื้นที่ตรงบริเวณด้านหลังนะคะ ก็พอจะมีพื้นที่ พอมีพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้แล้วก็เป็นสนามหญ้าได้เล็กๆนะคะ และตรงบริเวณด้านข้างนะคะ ก็พอมีพื้นที่นะคะ สำหรับปลูกต้นไม้ตามแนวขอบรั้วของบ้านค่ะ ย้อนกลับมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูสไลด์บานใหญ่นะคะ เป็นประตูที่เปิดเชื่อมเข้าไปยังตรงบริเวณโถงกลางของบ้านหลังนี้ค่ะ อืม เป็นธีมสีขาวนะคะ ให้ความรู้สึกดูสบายตานะคะ โล่ง ตัดกับขอบกระจกประตูกับหน้าต่างสีดำนะคะ และสำหรับมุมนี้นะคะก็จะเป็น ห้องน้ำชั้นล่างและห้องเก็บของนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็จะแบ่งพื้นที่โซนเปียกโซนแห้ง อ่าอันนี้อาจจะกั้นเป็น partition เพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเยี่ยมชมนะคะ ตรงบริเวณชั้นสองกันบ้างดีกว่าค่ะ ไปค่ะ เป็นบรรยากาศของ Master Bedroom ของบ้านหลังนี้นะคะ โหเป็นห้องนอนที่ กว้างพอสมควรเลยนะคะ โซนด้านหน้าทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Master Bedroom ค่ะ และมีเป็นระเบียงเล็กๆนะคะ สามารถเปิดออกไปเพื่อรับลมชิคๆเย็นๆได้ค่ะ ค่อนข้างกว้างนะคะ อาจจะทำเป็น partition กั้นนะคะ ระหว่าง โซนพักผ่อนกับโซน walk-in closet มีระเบียงเล็กๆนะคะ ที่เปิดออกไปรับลมชิคๆ เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมนะคะ เป็นห้องนอนรองกันบ้างที่อยู่ตรงบริเวณด้านหลังของบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นห้องนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศของห้องนอนรองนะคะ เป็นบรรยากาศของห้องนอนรองของบ้านหลังนี้ค่ะ สำหรับทำเลที่ตั้งของทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับวัดซากค้อค่ะ ห่างโดยประมาณ เก้าร้อย เมตรนะคะ และใกล้กับถนนเส้นหนองยายบูกศรีราชาชลบุรีค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านนะคะ ที่อยู่ในทำเลย่านนี้มีความสนใจในทรัพย์นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปได้เลยค่ะ ส่วนรายละเอียดของทรัพย์แล้วก็ราคานะคะ วันจะขออนุญาตใส่เอาไว้ในเว็บไซต์ แล้วก็จะแปะลิงก์เว็บไซต์เอาไว้ใต้คลิปค่ะ สนใจยังไงก็สามารถคลิกเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยจ้า